ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CMRU inbox ค่ะ พบกับหมิววรรณกร นักศึกษาชั้นปีที่ สอง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญรายการ CMRU inbox ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ในวันนี้ทางรายการ CMRU inbox กลับมาพบกับคุณผู้ชมในเดือนสิงหาคม ซึ่งมีวันสำคัญนั่นก็คือวันแม่แห่งชาติค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันแม่แห่งชาตินี้เป็นวันที่ลูกๆบอกรักคุณแม่มากที่สุด ในวันนี้ทางรายการ CMRU inbox จึงอยากพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันว่าพี่ๆน้องๆชาวราชภัฏเชียงใหม่เขาเตรียมการอะไรเพื่อคุณแม่ และมีความในใจอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ค่ะ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของทีมปักตะไคร้ฟิล์มนะครับ ปีนี้ผมก็จะรวมตัวกันทำหนังสั้นนะครับผมเพื่อ อ่าเทิดพระคุณของแม่ในปีนี้นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจ ของแม่นะครับ คือว่าพ่อผมเสียไปได้ประมาณ สิบหก ปีแล้วนะครับ แล้วก็แม่ผมเลี้ยงผมกับน้องมา คนเดียวเลย ซึ่งว่าผมผมกับน้องขาดอะไรไปแม่แม่ไม่เคยที่จะหามาให้ไม่ได้นะครับผมก็เลยเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับแม่นะครับ ผมรักแม่ครับ ลูกคนนี้รักแม่สุดหัวใจเลยครับผม ครับสำหรับการทำความดีเพื่อคุณแม่นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำในวันแม่แห่งชาติวันเดียวนะครับผมเราสามารถที่จะ ดูแลคุณแม่ได้ทุกๆวันนะครับ หรือว่าสำหรับใครที่อยู่หอพักนะครับ เราก็สามารถ โทรหาคุณแม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่าเราคิดถึงท่านนะครับผม เราอย่าลืมนะครับว่าเรามีคุณแม่แค่คนเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำทุกวันให้เป็นวันที่พิเศษของเราแล้วก็คุณแม่นะครับ
ครับสำหรับวันแม่ในปีนี้สิ่งที่ผมได้เตรียมตัวไว้นะครับหรือว่าทุกปีผมก็ทำอยู่แล้วนั่นก็คือผมก็อยากจะกลับไปที่บ้านครับบ้านผมอยู่ที่น่านครับพี่ผมก็อยากกลับไปกราบเท้าคุณแม่ปีนี้ก็มีบทเพลงครับทุกปีผมก็จะแต่งเพลงให้กับคุณแม่วันนี้ก็ขอร้องสักหนึ่งท่อนละกันนะครับก็บทเพลงก็มีอยู่ว่า ถึงบ้านอยู่ไกล ก็ยังส่งใจไปถึงว่ามีผู้หญิง คนหนึ่ง เฝ้าคอยลูกชายคนนี้ ประมาณนี้แหละครับก็เป็นเพลงที่ผมได้คิดถึงแม่แล้วก็อยากจะบอกความรู้สึกในใจที่อยากบอกรักแม่ครับครับตั้งแต่วัยเด็กแล้วตั้งแต่ผมยังตีนยังเท่าฝาหอยนะครับสิ่งหนึ่งที่แม่ยังได้บอกให้ผมนั่นก็คือว่าแม่ยังบอกให้ผมว่าแม้เราจะมีอะไรที่ไม่พร้อมเหมือนคนอื่นแต่แม่ยังบอกให้ผมว่าเราต้องมีพร้อมในความดีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคุณแม่นั่นก็คือว่าคุณแม่ต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งครับต้องไปขายของที่ตลาดแม่ก็นำเงินทุกบาททุกสตางค์มาส่งเสียผมเรียนกับพี่วันนี้ที่มีผมได้ก็เพราะแม่นี่แหละครับ สิ่งหนึ่งที่อยากบอกให้แม่ได้รับรู้ไว้ไม่ว่าลูกจะ อายุนะครับแค่ไหนหรือว่าตอนนี้ลูกก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังบอกคุณแม่ ความจริงทุกวันผมก็บอกคุณแม่อยู่แล้วแม้คุณแม่จะยังไม่รับรู้นะครับ ผมก็ยังได้บอกผ่านความในใจไปนั่นก็คือว่าอยากบอกแม่ว่าให้ท่านดูแลสุขภาพนะครับ รักแม่มากที่สุด แม้จะไม่มีสิ่งใดมาเทียบเทียมได้ ความรักนั้นที่ผมมอบให้แม่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์จากใจลูกคนนี้เสมอครับความจริงแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำความดีหรือว่าบอกรักแม่ผ่านวันแม่เพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมได้ดูคลิปหนึ่งนะครับ ที่เขาได้บอกแม่ไปแต่แม่ยังไม่รับรู้นั่นก็คือแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ บางครั้งความรักไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดสถานที่ หากเรารักใครชอบใครนะครับ อยากบอกรักแม่วันไหนนะครับ เราก็บอกรักท่านไปเลยนะครับ วันนี้ท่านอยู่กับเรานะครับ เราพร้อมแล้วที่เราจะเป็นลูกที่ดีนะครับ ผมยึดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมยึดมาโดยตลอดนั่นก็คือมีสุภาษิตนะครับ ที่เขาบอกว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ผมก็อยากบอกให้ทุกคนรักแม่แล้วก็ทำความดีนะครับ เพื่อให้พ่อแม่ได้ภูมิใจ วันนี้เราไม่มีบ้านไม่มีทรัพย์สินอะไรให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจ แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ตั้งใจเรียนแล้วก็ประพฤติตนเป็นคนดี ท่านก็ภาคภูมิใจแล้วครับ
ก็จะซื้อพวงมะลิสวยๆให้คุณแม่หนึ่งพวงค่ะและหอมใหญ่ๆสักฟอดหนึ่ง เพื่อให้คุณแม่ภูมิใจ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดนะคะ จะเป็นคนที่ปวดท้องมากเราจะไปโรงพยาบาลแล้วจะผ่านร้านทุเรียนมาก็จะซื้อทุเรียนให้กินตลอดเลย แล้วก็จะหายปวดท้อง นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุด อยากให้คุณแม่ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ อย่าห่วงเรามาก เพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองได้แล้ว ให้คุณแม่ห่วงตัวเองบ้างจะดีกว่า ค่ะอยากให้เพื่อนเพื่อนนะคะ ในช่วงนี้วันแม่ก็อยากให้คุณเพื่อนๆได้กลับไปช่วยคุณแม่ ดูแลคุณแม่บ้าง อย่างที่คุณแม่ดูแลเราอะค่ะ
ก็แม่ก็อยู่ไกลนะครับ ก็คงไม่ได้มีซื้อของอะไรให้แม่ครับ ก็คงจะเป็นการโทรไป บอกรักแม่นะครับ แล้วก็ อาจจะมีทำภาพอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่งไปให้แม่ นะฮะ เพราะว่า แม่ก็ เล่น Facebook ด้วย <laughs> ครับผม ก็ประทับใจหลายอย่างครับ เกือบทุกเรื่องเลยครับ เพราะว่าแม่ก็เป็นคนทำงานเก่งนะครับ ก็แม่เขาก็ยอมเหนื่อยนะฮะ อยากให้ลูกอยู่สบายเรียนสูงนะครับ แล้วก็อยู่ดีกินดีนะครับ อยากได้อะไรแม่ก็หามาให้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับ แม่ก็ทำเพื่อเราครับ ก็ เวลาเห็นเรายิ้มแม่ก็ยิ้มด้วย เวลาเห็นเราทุกข์หรือว่าเรามีปัญหาอะไรแม่ก็คอยแนะนำคอยแก้ไขปัญหาให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าปัญหาจะเยอะสักแค่ไหนครับผม อยากจะให้คุณแม่ดูแลตัวเองเยอะนะครับ เพราะว่าเราเองก็โตแล้วดูแลตัวเองได้แล้วครับผมก็รักแม่มากๆครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
วันแม่ปีนี้นะคะน้ำหวานก็ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อเสื้อให้นะหนึ่งตัวแล้วก็ทำการ์ดเอาดอกไม้อะค่ะใส่พานพร้อมกับเสื้อเนาะและทุกปีอะค่ะน้ำหวานจะทำแบบว่าที่เขาจะมีแบบขอขมามันเป็นความเชื่อเนาะแต่น้ำหวานทำทุกปีเลยนะที่แบบว่าให้เอากราบเท้าแม่แล้วก็เอาเท้าแม่เนี่ยไว้บนหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้วยความที่แม่รักอะแม่รักมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากได้อะไรแม่ก็จะให้ อาจจะช้านิดนึงแต่ก็อาจแต่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำหวานเป็นคนแบบบางครั้งอารมณ์เนาะสติแตกบ้างอะไรบ้างขอโทษคุณแม่นะคะที่แบบว่า ใช้อารมณ์บ้างอะไรบ้างเล็กน้อยประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอขออภัย เชื่อเลยอะว่าหลายๆคนที่แบบว่าต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกับแม่บ้างวิธีแก้ไขของน้ำหวานเนี่ยจะใช้แบบ เอ สี่ อะค่ะก็มาเขียนบ้างปริ้นบ้างทำเตือนใจตัวเองอยู่กับแม่ไงคะทุกวันทุกเวลาอะไรเงี้ยกลับไปถึงบ้านเจอแม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเรากลับมาเหนื่อยๆแม่ก็จะบ่นวันนี้มีซักผ้าผ้าตากเต็มตะกร้าอะไรเงี้ยแล้วแบบเอิม <laughs> ก็เลยแบบว่านะหันไปค่ะหันไปแล้วไม่ต้องพูดสักคำนะเถียงเถียงไว้ไม่ต้องไม่ต้องเถียงอะไรเงี้ย อย่าอย่าจะอย่าฝากไว้อย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปเถียงพ่อแม่นะแม่ด่าแม่รักอะไรอย่างเงี้ยรักแม่มาก
นี่คือความในใจที่ลูกๆ อยากจะบอกคุณแม่นะคะ น่ารักกันทุกคนเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการบอกรักคุณแม่ไม่ได้ทำเพียงแค่วันแม่แห่งชาติเท่านั้น เราควรจะทำในทุกๆวันที่มีโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราตั้งใจเรียนไม่เกเรเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจได้แล้วล่ะค่ะ
Preview.
ในวันนี้หมดเวลาของรายการ CMRU inbox ลงแล้วนะคะ ส่วนหมิวต้องขอตัวไปหาของขวัญเซอร์ไพรส์คุณแม่บ้างแล้วดีกว่า และติดตามชมกันใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วี ที วี Cable ที วี ของคนเชียงใหม่ และทางลิงก์ YouTube ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อุ่นใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน